เหรียญแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะคะชำรุดค่ะใช้ไม่ได้นะคะเหรียญนี้คือผุนะคะผุชำรุดค่ะแบบนี้นะคะชำรุดค่ะส่วนเหรียญนี้คือเหรียญปลอมค่ะปลอมด้วยแล้วเขาก็บิ่นด้วยนะคะเหรียญแบบนี้นะคะไม่ต้องส่งมาค่ะคือไม่รับซื้อค่ะส่งมานะคะป้านาก็ไม่คิดตังค์ให้นะคะแต่อย่างนี้คิดให้เท่าหน้าเหรียญหนึ่งบาทป้านาไปคืนกรมได้ค่ะหนึ่งบาทก็ให้เท่าหน้าเหรียญค่ะหนึ่งบาทแต่อันนี้หน้าเหรียญไม่มีราคานะคะเพราะเหรียญเสี้ยวเหรียญเฟืองอะไรเงี้ยมันเทียบราคาเงินบาทไม่ได้ไปแลกคืนไม่ได้นะคะอย่าส่งมาค่ะผุเยอะๆไม่ต้องส่งมานะคะ สตังรูค่ะทั้งนิกเกิลและทองแดงนะคะรับซื้อเหรียญละแปดบาทค่ะสตังรูนิกเกิลทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาทส่วนสตังรูเงินค่ะรับเหรียญละห้าสิบบาท เหรียญครุฑค่ะรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกครุฑค่ะครุฑตรงรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ สิบบาทเก้าเหลี่ยมสามสิบบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับแปดสิบบาทค่ะครุฑนะคะรับทุกครุฑรับไม่อั้นรับตลอดรับไม่จำกัดจำนวน เหรียญสองบาทที่ระลึกตัวหนานะคะตัวที่มีไส้ทองแดงค่ะเหรียญที่ระลึกค่ะสองบาทที่ระลึกรับซื้อในราคาเหรียญละสามบาท เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์ค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทถ้ามีปีสองห้าสามหนึ่งนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดค่ะพศสองห้าสองห้าค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึงเท่านั้นค่ะ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์พศสองห้าสองศูนย์ค่ะรับซื้อในราคาเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึงเท่านั้นค่ะเป็นเหรียญที่ยังไม่มีราคาสูงนะคะเหรียญละหกสลึงค่ะ เหรียญหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกค่ะเหรียญเงินค่ะหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทมาทั้งสิ้นนะคะหกสิบสองเหรียญหกสิบสองเหรียญก็รับไป หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบบาทเหรียญก็โอเคนะคะก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง ถัวเฉลี่ยกันค่ะก็จะมีเนี่ยเหรียญนี้ถือว่าสวยมีขาแว่นที่เขาเรียกกันว่ามีขาแว่นขาแว่นนะคะคืออย่างนี้ค่ะเอ่อยังไม่สึกมากนักขาแว่นยังอยู่แต่ถ้าเหรียญอย่างนี้สภาพนี้ขอบเขาก็บินบ้างก็สึกเห็นไหมคะไม่มีขาแว่นแล้วเกลี้ยง ขอบสึกด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ ก็ก็ได้อยู่นะคะก็ได้อยู่ ถัวเฉลี่ยกันสวยบ้างไม่สวยบ้างเป็นปกติค่ะ เพราะเพราะเป็นเหรียญผ่านใช้เนาะแต่แต่แต่สภาพอันนี้คือคือไม่สวยแหละยืนอันเนี้ยอ่า ขายไม่ได้แน่นอนอันนี้ป้านาก็ต้องเก็บแยกไว้ แยกเก็บไว้นะคะก็ไม่ขายเห็นไหมคะก็เข้าเนื้อไปแล้วยี่สิบบาทเห็นไหมคะกำไรเหรียญละบาทสองบาทต้อง ยี่สิบเหรียญถึงจะคุ้มกับเหรียญที่เสียใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะใครบางคนบอกว่ารับซื้อถูกจัง ราคาที่ป้านาถรับเป็นราคาปกติของของเอ่อรายการเหรียญที่เขารับซื้อกันอยู่ปัจจุบันค่ะ ปกติเลยนะคะป้านาถไม่ได้รับถูกกว่าคนอื่น ถูกกว่าปกติ แต่ถ้าราคาที่บอกว่าแพงๆอ่ะ เป็นหมื่นเป็นแสน เหรียญครุฑตรงครุฑเฉียงจากนครปฐมขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญครุฑมาขายป้านาถค่ะ รับอีกนะคะ ส่งมาได้อีกค่ะ เหรียญครุฑตรง รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑเฉียง รับซื้อเหรียญละสิบบาทค่ะ